ตำนานไอ้ไข่เด็กวัดเจดีย์ อภินิหารความศักดิ์สิทธิ์ของไอ้ไข่เด็กวัดเจดีย์ อำเภอสิชล จังหวัดนครศรีธรรมราช จากเรื่องราวเสียงที่ร่ำลือถึงความศักดิ์สิทธิ์ขออะไรก็ได้สมหวังทุกอย่าง รูปไม้แกะสลักของเด็กชายอายุประมาณ เก้าถึงสิบ ขวบ ตั้งอยู่ในศาลาในวัดเจดีย์ ที่เชื่อกันว่าเป็นวิญญาณศักดิ์สิทธิ์ที่สถิตอยู่ณวัดแห่งนี้ เป็นที่เคารพสักการะของชาวบ้าน ตั้งแต่ในละแวกใกล้วัดไปจนถึงต่างจังหวัดในแถบภาคใต้ จากศรัทธาที่เชื่อกันว่า ขอได้ไหว้รับ โดยเฉพาะโชคลาภและการค้าขาย ไอ้ไข่มีการเล่าสืบต่อกันมาหลายชั่วอายุคนว่า สถานที่ตั้งวัดเจดีย์ปัจจุบันนั้น เมื่อก่อนได้มีหลวงปู่ทวด ซึ่งเป็นเกจิอาจารย์ดังสายปักใต้ ได้มาปักกลดเดินธุดงค์อยู่บริเวณนั้น ส่วนไอ้ไข่นั้นเป็นวิญญาณเด็กอายุประมาณ เก้าถึงสิบ ขวบ เป็นลูกศิษย์ซึ่งติดตามหลวงปู่ทวด เมื่อหลวงปู่ทวดมาถึงสถานที่ดังกล่าว กลับพบว่ามีทรัพย์สมบัติและศาสนสถานที่สำคัญเป็นจำนวนมาก ซึ่งได้ให้ไอ้ไข่สิงสถิตเฝ้าสมบัติดังกล่าวไว้ วิญญาณดวงนี้จึงเฝ้าดูแลปกปักรักษาทรัพย์สินของแผ่นดินอยู่ที่วัดแห่งนี้ตั้งแต่นั้นมา และหมู่บ้านนั้นภายหลังเปลี่ยนชื่อเป็นหมู่บ้านโพเสด็จ จบจนถึงปัจจุบันนี้ วัดเจดีย์เมื่อก่อนเป็นวัดที่รกร้างประมาณพันปีแล้ว และบูรณะใหม่เมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อย ซึ่งที่กำลังก่อสร้างอุโบสถอยู่นั้น เมื่อก่อนเป็นเจดีย์รกร้าง ชาวบ้านไม่กล้าเข้าไป หลังจากปีพ.ศ. สองพันห้าร้อย ผู้ใดที่เข้ามานอนค้างอ้างแรม ภายในบริเวณวัดเจดีย์ ถ้าไม่เอ่ยชื่อหรือบอกกล่าวหรือขอขมาต่อไอ้ไข่แล้ว จะนอนไม่ได้หรือมีการก่อกวนทั้งคืน เช่น ทำท่าจะหลับจะมีเด็กเอามือมาตีศีรษะบ้าง ดึงขาบ้าง ดึงแขนบ้าง ก่อกวนตามประสาเด็กๆทั้งคืน